ดูทาสยาเสพติดกันบ้างนะคะพอเสพยาเข้าไปก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวความกตัญญูก็ไม่มีนะคะจริงๆทาสยาคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาอาศัยข้าวก้นบาตรพระกินเป็นประจำเลยนะคะแต่ปรากฏทำร้ายพระจับหัวพระโขกกับพื้นจนหัวแตกกระหน่ำเตะไปหลายทีสุดท้ายก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปค่ะ คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะชายชุดดำเนี่ยเดินมาขอข้าววัดกิน ขอแล้วก็ทำร้ายร่างกายพระเฉยเลยนะคะทำร้ายจนพระได้รับบาดเจ็บก่อนจะขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนี่ดูพฤติกรรมผู้ก่อเหตุเห็นไหมฮะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวัดไปแล้วหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมกู้ชีพไปตรวจสอบค่ะจุดเกิดเหตุเป็นศาลาพักศพภายในวัดแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานีก็ได้พบกับพระสุภฤกษ์อายุ สี่สิบเก้า ปีพระลูกวัดนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นศาลานะดูสิคะสภาพเลือดนี่เราพยายามเบลอแล้วนะมีบาดแผลที่ศีรษะนะคะเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอ้าวแล้วผู้ก่อเหตุล่ะเป็นใครรู้จักไหมพระที่วัดบอกว่านายชำนาญอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนก่อเหตุที่รู้จักอ่ะเพราะชำนาญมากินข้าววัดเป็นสิบปีแล้วแต่เขาชอบเสพยาบ้าสูบกัญชาแล้วก็ดื่มเหล้าเมาเป็นประจำค่ะพระลูกวัดเล่าว่าก่อนเกิดเหตุพระสุภฤกษ์เพิ่งกลับจากบิณฑบาตก็ไปเจอนายชำนาญกำลังเอะอะโวยวายเสียงดังโดยไม่รู้สาเหตุหลังจากนั้นก็มีการทำร้ายพระสุภฤกษ์จนล้มลงจับศีรษะโขกพื้น สองถึงสาม ครั้งจนศีรษะแตกแล้วยังเตะกระหน่ำไปอีกหลายครั้งจนพระหมดสติไปพระที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยไปช่วยจับนายชำนาญแต่ต้านแรงไม่ไหวค่ะนายชำนาญหนีไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับหลบหนีออกจากวัดไปเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสพยาบ้าจนหลอนแหละค่ะ
ยางออกมามันก็ยืนอยู่นี่มันก็มีสิ่งห้องขึ้นแล้วก็ตีเพิ่นจังซี่นะจับหัวฟาดใส่พื้นสองสามเทื่อนี่แหละ
โอ้เขาโตใหญ่บ่หรือไง
แล้วก็ตัวล่ำเนี่ยไม่สิล่ำเนี่ยแหละ
โอ้ แต่บ่ได้เอาอย่างตีแต่ว่าเอาเอาเอาหัวโขกขึ้น เอาหัว
เอาพออยู่จับมันบ่อยู่
โอ
จนจน้คนเดียวมาซอยจับ
อืม เอาหัว
ผู้เดียวจับบ่อยู่
เบื้องต้นนะคะตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านไก่ปิ้งหน้าวัดก็พบว่านายชำนาญเนี่ยใช้เส้นทางหนีไปทางซอยประชาสันติเพื่อที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ